สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nut Channel นะครับ คลิปนี้ผมเกิดปัญหาขึ้นนะครับผม เนื่องจากนี่เลย บ้านผมโดนปล้นนะครับ <laughs> ทำเขาไว้เยอะครับผม โดนกลับแล้วทีนี้ อันนี้หนึ่งช่องนะ เดี๋ยวนะ ผมดูก่อนนะ คือผมอัดตอนที่ว่ามันไอ้นั่นไม่ไม่ทันนะครับ ตอนที่ว่าของอะไรหายไปบ้างอะ แต่ว่ามันเป็นของแค่เหยื่อล่อเฉยๆนะครับผม ของที่ผมเอาวางไว้ล่อ ให้คนเอาไปนะครับผม แต่ว่าพังบ้านผมไปเยอะมากเลย ตอนนี้ไม้ก็ยิ่งไม่มีอยู่ หนึ่งจุด สองจุดแล้วนะ อันนี้สองจุด กี่จุดวะเนี่ย ซ่อมก่อนนะครับผม โชคดีที่กำแพงเยอะนะครับผม นี่สร้างไว้ก่อน ไม้ยิ่งไม่มีด้วยดูดิไม้ผมไม่เหลือเลยนะครับผม ตอนเนี้ย คืออีกอย่างเอาไปทำถิ่นฐานด้วย ตอนนี้ของซ่อมไม่มีเลย ตรงนี้มีที่ไหนบ้าง สอง สาม สี่ สี่ลูกนะครับ ใช้ ซี โฟร์ สี่ลูกนะ น่าจะผี น่าจะบอสบุกมาแล้ว ไม่ได้อะไรครับผม ได้แค่ของล่อในกล่องไปนะครับผม ของที่ผมเอาวางไว้ก็น่าจะเป็น อืม ของทั่วไปครับผม ไอ้พวกแผ่นเลสแผ่นอะไรประมาณเนี้ยที่ผมเอาวางไว้ สามสี่ อย่างนะ วางใส่ไว้เพื่อใครที่เข้ามาบ้านเราอะสมมติเขาเจอบ้านเราใช่ไหม แล้วเขาหาทางเข้าไม่เจอใช่ไหม แล้วมันไม่มีอะไรเว้ย เขาถ้าเขาหยิบอะไรกลับมือกลับไปบ้านเขานะ คือเราจะเจอบ้านบ้านคนนั้นเว้ย นั่นแหละคือข้อดีครับผม ผมก็เลยเอาเอาเหยื่อล่อวางไว้อะ แล้วปรากฏว่าโดนจริงครับผม อุ้ยไม้ไม่เหลือนะ โอเคครับ เดี๋ยวผมขอตัดไปตอนที่ผมเตรียมตัวเสร็จนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปปล้นกลับนะครับ ปล้น สามารถปล้นกลับได้นะ โอเคครับ ไปกันครับผม นี่ไง คนนี้นะครับผม ไปเลยแล้วกัน นี่นะครับ ของที่เตรียมมาก็เหมือนเซตแรกเลยครับ เซตปล้นเลยนะ อาวุธตี สอง สามชิ้น สี่ชิ้น แล้วก็ขวานเหล็ก แล้วก็ขวานไม้เลเวลหนึ่ง แค่นั้นครับผม มา ไปดูกัน จะมีอะไรดีๆไหมนะ เราไม่ได้มาตามของคืนนะ <laughs> ใครปล้นบ้านผมมาบอกเลยอ่ะ งานเข้าอ่ะ ได้บ้านไม้ว่ะทุกคน โอ้หลังใหญ่อยู่นะ เราต้องเข้าทางประตูเว้ยทุกคน เพื่ออะไรนะหรอ เพราะว่าประตูอ่ะ เวลามันซ่อมอ่ะ มันใช้ของเยอะนะ ซ่อมประตูอะครับ คนจริงมันต้องเข้าทางประตูสิวะ ใช่ไหม เออ โอ้โห ข้างใน โอ้ ของเต็มเลย พาเข้าไปได้ไหม ดูตรงนี้ดิ โอเคครับ นี่น่าจะกลางใจบ้านเขาแล้วนะ น่าตรงนี้แหละครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดกล่องครับผม น่าจะมีอะไรดีๆให้เรากลับไปนะ อันนี้บักได้ ก็ลากผีมาตีตรงนี้ ตีไปก่อนครับผม ไม่หวังอะไรมากครับผม อยากได้ไม้กลับไป เพราะว่าไม้ผมไม่เหลือเลยตอนเนี้ย ของที่จะทำบ้านนะ คือตอนนี้เป็นกำแพงเลเวลหนึ่งแล้ว จากเลเวลสามอะ โชคดีที่มันพังฝั่งกำแพงเหล็กนะครับผม มันก็เลยไม่เสียหายเยอะ ตีไปก่อนครับผม สามที ตี ตีสี่ทีแตกนะครับผม แต่ว่าผมตีสามทีไปก่อนนะ ไว้ไล่ตี ไว้ทุบ ไล่ทุบทีเดียวเลย โอ้โหขวานหมดเร็วมาก ทุบเลยครับผม อุ้ยอันนี้กล่องอาหารนะ อาหารและน้ำ นี่ไง เจอของที่เราต้องการแล้วครับ สี่ช่อง ผีมาครับผม ทุบต่อ ไฟครับผม เชียร์ผีก่อนครับ ใจเย็นๆครับผม ใจร่มๆครับผม <laughs> ไม่ได้ลงไม่ได้รีบอะไรเลย อันนี้เป็นอิฐนะครับ อิฐก็ต้องการนะผม เพื่อจะซ่อมบ้าน ตอนนี้มีอะไรเอาหมดครับผม เอาไปยัดไว้ไว้รถก่อนนะครับ เข้ามาเก็บเอา ซีโฟ น่าจะไม่ได้ใช้แล้วนะ เก็บเลยครับผม ไอ้ที่ของที่ยัดในรถนี่ก็คุ้มค่าแล้วนะครับ ที่มาเนี่ย แต่ยังมีกำไรต่อ เราต้องขนไปให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้ครับผม <laughs> ไหนๆมาเยี่ยมบ้านเพื่อนทั้งทีนะครับผม ใช่ไหม เออ เรารักเพื่อนเราก็ต้องขนทุกอย่างกลับไปเว้ย เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราไม่มีน้ำใจเว้ย อุ้ยนี่ มีน้ำมันด้วย กล่องนี้ล่ะ อีกกล่องนึง โอเค หมดแล้วครับผม เคลียร์ผีก่อนครับ เยอะมากเลย เฮ้ย มันมี มันมีกับดักอยู่ข้างนอกนี่ เออ แล้วจะไปตีทำไมวะ ถ้ามีกับดักนะครับ ยิ่งดีใหญ่เลยครับผม เราไม่ต้องตีนะครับ เราลากผีไปเลย เนี่ย เราก็ลากผีมาเลยครับผม ผีโดนกับดักมันก็จะตาย เห็นปะ ไล่อ้วนมาก่อน โอ้โห โดน เราโดนเองก็เจ็บอยู่นะครับ กับดักไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะทุกคนนะ แนะนำว่าไม่ต้องทำไว้หรอกครับ เนี่ยเป็นจุดให้ล่อผี แถมไม่เปลืองอาวุธด้วยบอกเลย ถ้าเจอบ้านที่มีกับดักอะ เหลือตัวละยี่สิบเอง ตีครับผม แปดสิบเลยว่ะ ตีเพื่อเอาคะแนนครับ ไม่ใช่อะไร ต้องการ อี เอ็กซ์ พี ด้วย โอเค ไป ไปดูของกันดีกว่า อุ้ยขวาน โอเค ขวาน นี่นี่นี่ อันนี้เราก็ไปยัดไว้กล่องต่อนะครับผม <laughs> เอาไว้ใจล่อต่อนะครับผม ทหารว่ะ นี่ไงเหล็ก เหล็กต้องการ เหล็กยา หนัง โอเค อะไรอีก อันนี้ยา ใช่ยาครับผม กล่องนี้เปิดแล้ว อุ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ จะดูกล่อง อืม เทปแล้วกันครับผม เช็คอีกทีหนึ่งครับผม อืม อันนี้ ตัวแดงเหรอ ตัวแดงน้อยไปนะครับ ไม่จำเป็นขนาดนั้นครับ ตัวแดงเราหาจากบังเกอร์ได้ เอาน็อตแล้วกัน อาหารนะครับ สรุปแล้ว เก็บอาหารไปดีกว่า นี่ โอเค เหลืออะไรบ้างเนี่ย เนื้อ โอเค เอาเนื้อ เนื้อเปลี่ยนกับอาหารกระป๋อง <laughs> มันเป็นการแลกเปลี่ยนที่คุ้มค่ามากเลยครับ เนื้อผมกว่าจะทำได้นะต้องแลกกับอาหาร ยี่สิบ กระป๋องนะครับทุกคน เป็นไง เป็นการแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียมมาก อันนี้ล่ะ นี่มีอะไรไหม ลองเจาะดูครับ โซฟาเหรอ หรืออะไรวะ ขวานพังนะครับ โอเค ไม่มีอะไรนะครับ วิวันมาแล้ว ไป บ๊ายบายครับ ขอบคุณมากครับ โอกาสหน้าเดี๋ยวผมมาใหม่ครับ <laughs> เอาเรื่องว่ะ โอเค กลับบ้านเรากันดีกว่าครับ ไปดูของที่ได้กันนะครับ ไม่ได้เยอะแต่ก็ได้อยู่ครับผม ก็พอได้อยู่นะ ไปดูของที่รถกันครับผม นี่เลย เออ ซี โฟร์ ก็ไม่ได้ใช้ครับผม ถือว่าประหยัดไปอีกนะครับ อืม เก็บของไว้ก่อนครับ โอเค โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ